สวัสดีค่ะทุกคนมาทำกุ้งต้ม เค็มกันมา สาจะชอบทานกุ้งต้มเค็มมันอร่อย ถ้าได้ยิ่งกุ้งสดๆด้วยยิ่งอร่อย และทำง่ายมาก เครื่องมีหอมกระเทียมน้ำตาลปี๊บ เกลือชูรสน้ำปลาแค่นั้นแหละ ไอ้กุ้งต้มเค็มนี้จะออกหวานนิดๆเค็มนิดๆอร่อยจ้ามันจะหอมกุ้งจ้า น้ำตาล และทำง่าย แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป น้ำเดือด ใส่กุ้งลงไปเลยจ้าน้ำเดือดเราก็ใส่กุ้งได้เลย ใส่กุ้งให้ ต้มให้เดือดและชิมรสอีกครั้งหนึ่ง รสชาติว่าเราเราพอใจหรือยัง เป็นอันว่าเสร็จจ้ารสชาติหวานหวานเค็มเค็มนิดนิดอร่อยค่ะ กุ้งต้มเกลือ อร่อยกว่ากุ้งต้มหวานนะจ้า อร่อยกว่ากุ้งหวานนะคะ ฝากช่องสาวใต้ด้วยนะคะเอากุ้งต้มเกลือมาฝากกันจ้า กุ้งต้มเกลือหรือว่ากุ้งต้มเค็มเนาะ แต่สาจะเรียกติดว่ากุ้งต้มเกลือ กุ้งต้มเค็มจ้า ร้อยเดือดได้ที่แล้วก็ยกลงเลยจ้า ชิมรสชาติดูอีกครั้งนะเดือดแล้ว กุ้งตัวใหญ่ต้มนานหน่อย วันนี้รถวิ่งหน้าบ้านเยอะมาก ที่ฟังเสียงดังๆนั้นเสียงรถนะพวกเธอ เพราะบ้านสาอยู่ติดถนนเนาะ เสียงรถใหญ่รถเทรลเลอร์บ้างสิบล้อบ้าง ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยเด้อค่ะ ฝากหลายๆครั้งหน่อย มากินอาหารแบบบ้านๆแบบใต้ๆต้องมาช่องสาจ้า อาหารบ้านนอกบ้านนอก รสชาติก็บ้านนอกบ้านนอก ขอบคุณนะคะทุกคน